คลังสารสนเทศของสถาบันนิติบัญญัติ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ผ่านการรับรองมาตรฐานสากล คอร์ทรัสซิล เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนางพรพิศ เพชรเจริญ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้รับมอบดอกไม้จากนายมานิต อินทฉิม ผู้อำนวยการสำนักวิชาการและคณะ เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอสมุดรัฐสภา ชั้น เก้า อาคารรัฐสภา ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ได้รับจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติ วช เพื่อแสดงความยินดีในโอกาสที่คลังสารสนเทศของสถาบันนิติบัญญัติ เป็นคลังสารสนเทศดิจิทัลแห่งแรกของประเทศไทย ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานสากล คอร์ทรัสซิล ประเทศเนเธอร์แลนด์ ในคราวการประชุมเชิงปฏิบัติการของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วช และในโอกาสนี้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้มอบช่อดอกไม้คืนให้กับนางสิริพร โหตรภวานนท์ ผู้บังคับบัญชากลุ่มงานพัฒนาทรัพยากรสารสนเทศ สำนักวิชาการและคณะ พร้อมให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ให้ดียิ่งขึ้น คลังสารสนเทศของสถาบันนิติบัญญัติ พัฒนาโดยสำนักวิชาการ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร เปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทำหน้าที่รวบรวม จัดเก็บ สงวนรักษา และเผยแพร่ทรัพยากรสารสนเทศดิจิทัล ตามบทบาทหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติ ไม่ว่าจะเป็นผลงานสมาชิกรัฐสภา และบุคลากรในสังกัดรัฐสภา กฎหมาย รวมถึงเอกสารที่มีคุณค่าอื่นๆ ให้บริการบนเว็บไซต์ ดี แอล ดอท พาร์ลิเมนต์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และแอปพลิเคชัน Parliament ดี แอล ทั้งในระบบ iOS และ Android ซึ่งสมาชิกรัฐสภา ข้าราชการ และบุคคลในวงงานรัฐสภา รวมถึงประชาชนทั่วไป สามารถเรียกดูรายการ อ่านดาวน์โหลด และพิมพ์เอกสารฉบับเต็มได้ตามสิทธิ์ ปัจจุบันคลังสารสนเทศของสถาบันนิติบัญญัติ จัดเก็บและให้บริการเอกสารฉบับเต็มกว่า สามแสน รายการ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มียอดเรียกดูรายการทรัพยากรจำนวน สองล้านสองแสนสี่หมื่นห้าร้อยเก้าสิบแปด ครั้ง สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ วช ได้คัดเลือกหน่วยงานต้นแบบที่มีการจัดการและการจัดเก็บข้อมูล ผลงานวิจัยในระดับประเทศที่มีแนวปฏิบัติที่ดี ตามโครงการคัดเลือกมาตรฐานสากล ในการจัดการข้อมูลผลการวิจัยในคลังสารสนเทศดิจิทัลระยะที่ สอง เพื่อปรับกระบวนการทำงาน และรับรองคุณภาพคลังสารสนเทศดิจิทัลขั้นพื้นฐาน ตามกรอบยุโรปว่าด้วยการตรวจสอบและรับรองคลังสารสนเทศดิจิทัล ตามมาตรฐานคอร์ทรัสซิล ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ หน่วยงาน ได้แก่ หนึ่ง คลังปัญญาจุฬา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สอง คลังความรู้ดิจิทัล มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สาม คลังสารสนเทศของสถาบันนิติบัญญัติ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร สี่ คลังข้อมูลดิจิทัล วช สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ คลังสารสนเทศของสถาบันนิติบัญญัติ ผ่านการรับรองคลังสารสนเทศดิจิทัล ตามมาตรฐานคอร์ทรัสซิล เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมี สาม องค์ประกอบสำคัญคือ โครงสร้างพื้นฐานขององค์กร การจัดการวัตถุดิจิทัล และเทคโนโลยี ถือเป็นหน่วยงานแรกและเป็นครั้งแรกของประเทศไทย ที่คลังสารสนเทศดิจิทัล ได้รับการรับรองมาตรฐานสากลดังกล่าว และได้รับอนุญาตให้ติดตั้งเครื่องหมายสัญลักษณ์ แสดงการได้รับการรับรองมาตรฐานคอร์ทรัสซิล บนเว็บไซต์คลังสารสนเทศของสถาบันนิติบัญญัติ สำหรับเป้าหมายลำดับถัดไปคือ ศึกษามาตรฐานขั้นขยาย เนสเตอร์ซิล ตามแผนงานโครงการคัดเลือกมาตรฐานสากล ในการจัดการข้อมูลผลการวิจัยในคลังสารสนเทศดิจิทัลระยะที่ สาม เพื่อยกระดับคลังสารสนเทศดิจิทัล ตามมาตรฐานเนสเตอร์ซิล เพื่อขอการรับรองกระบวนการจัดการคลังข้อมูลดิจิทัล Digital Preservation Process ของคลังสารสนเทศดิจิทัล ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหกสามหกสาม เป็นการพัฒนาการดำเนินงานคลังสารสนเทศของสถาบันนิติบัญญัติ ให้มีมาตรฐานในการสงวนรักษาข้อมูล และเปิดให้บริการแก่ผู้ใช้งานได้เข้าถึงข้อมูลดิจิทัลในระยะยาว ดังนั้นคลังสารสนเทศของสถาบันนิติบัญญัติ จึงมีส่วนสำคัญในการลดช่องว่าง เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงข้อมูล เสริมสร้างความโปร่งใสในการปฏิบัติงานของฝ่ายนิติบัญญัติ โดยผู้สนใจสามารถติดตามและติดต่อ คลังสารสนเทศของสถาบันนิติบัญญัติได้หลากหลายช่องทาง และหวังว่าข้อมูลทั้งหมดที่มีในคลัง จะเป็นบันไดเสริมสร้างความรู้ด้านนิติบัญญัติให้แก่ทุกคน